ล้างรถ ยกรถกู ลื่น
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยจริงเหรอ
จริงไอ้นี่เชื่อไว้ดูรอยดิ
โอ้โห เฮ้ยเบิร์ดกูขอลองหน่อยนะ
ตายเลยเพื่อนเฮ้ยจิระวังจิ
รถมึงแบบ เฮ้ยอะไรวะ
เอาเป็นรอยนะเว้ยเพื่อน
โอ้โหเหี้ยไม่โดนเลยไอ้สัตว์นี่กูต้องถอดกางเกงถอดเสื้อได้ไหมฮะ
ได้ก็ดีเพื่อนได้ก็ดี
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับทางช่อง Old School นะครับกลับมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมีเพื่อนหนึ่งคนนะครับมันเพิ่งออกรถมอไซค์มาใหม่นะครับเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆไปรอชมพร้อมๆกับผมนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูรีวิวรถคันนี้พร้อมๆกันนะครับขอใบ้ไว้ก่อนแล้วกันว่าเป็นรถคลาสสิกนะแล้วเท่มากๆแล้วราคาเนี่ยไม่แพงด้วยแบบ พอดีกับงบ โอเคเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยนะครับไป โอเคครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับตอนนี้ผมก็มารอเพื่อนนะฮะอยู่ตรง แถวเกษตรนวมินทร์นะครับโอ้โหตอนนี้ร้อนมากๆเลยนะครับนี่มาแล้วพอดีเลยโอ้โห นี่ครับรถใน คลิปวันนี้ก็คือเจ้าคันนี้นะฮะ โหสวยมากๆสีเดียวกับรถผมเลยอ่ะโอ้โหเพื่อนๆสุดยอด เฟี้ยวจริงๆเลยเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เจ้าของกันนะครับ ไรเดอร์ มากับมาเท่ๆนะนี่เวลาก้าวขาลงต้องมีฟอร์มนิดนึงสวัสดีครับผม เพื่อนผมเองเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวนะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับรอให้ถอด สัมภาระให้เรียบร้อย มาแล้วครับเพื่อนๆเจ้า W800 นะครับคาวาซากิสีดำนะครับรุ่นนี้เป็น special นะครับ อ่ะผมก็พูดมากไปนะครับเดี๋ยวเราไปถามเจ้าของกันดีกว่านะครับว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นอะไรนะครับแล้วเขาตกแต่งอะไรคันนี้ไปบ้างนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปเจอเจ้าของนะครับ สวัสดีครับเบิร์ต
ครับ
นี่เพื่อนผมนะครับชื่อเบิร์ตนะฮะ เบิร์ตวันนี้ เอารถอะไรมาโชว์เพื่อน
KawasakiW800 ครับ
ๆ Kawasaki W800 นะครับโอ้โหสุดยอดสวยมากคันนี้ได้มานานยังเบิร์ต
อันนี้ก็ไม่นานเท่าไหร่
ไม่นานเท่าไหร่
แต่ไม่ได้เป็นมือหนึ่งนะได้เป็นมือสองมา
อ๋อซื้อมือสองมาใช่ไหมเบิร์ต
มือสามนั่นแหละ
มือสาม <laughs> มือสามเลยเหรอ
สาม ของแต่งเยอะหน่อยครับ
เดี๋ยวเล่าให้เพื่อนๆผมฟังหน่อยว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะอ่ะเริ่มจาก
แต่งก็คือ
ข้างหน้าเลยข้างล่างข้างหน้าเลย
โม่งครับ
โม่งก่อน
เจ้าของเก่าแต่งมาให้
อ๋อนี่ได้จากเจ้าของเก่าแต่งมานะครับ ชิ้นไหนครับ
แล้วก็ กันล้ม
กันล้มตัวนี้ก็ของแต่ง
ของแต่งครับเวลาเราพลาดอย่างเงี้ยไอ้นี่ช่วยได้
ก็คือ
เคยพลาดมาแล้วไป car care มา
ไป car care แล้วไง
เด็กล้างรถ ยกรถกู ลื่น
โอ้โหจริงเหรอ ได้ไปลอยปะวะ
ไอ้นี่ช่วยไว้ไง
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยจริงเหรอ
จริง ไอ้นี่ช่วยไว้ดูรอยดิ ดีนี่ไว้ก็เลยรถไม่เป็นไรเลย
โอ้ถ้าไม่ใส่ได้งานงอกเลยนะไอ้เหี้ยถังถึงไปหมดเลยนะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นสปอตไลท์ส่งมาแล้วครับกลางคืนนะ
อ๋อนี่ได้สปอตไลท์ด้วย
แทนไปสูงเราได้เลย
มีสองข้างนี่หว่า เฟี้ยวเลยว่ะใส่สปอตไลท์ด้วยเนี่ยกันล้มมีสองข้างเพื่อน ติดได้เลยเฟี้ยวพอดีเลย ชิ้นไหนครับ นำเหนือหน่อย
ก็เป็นตะแกรงหลังที่ได้มา
ของตะแกรงหลัง
เขาทำมาให้
ใส่ของได้อะ
แต่เป็นของเขาสั่งทำมา มันจะเป็นตรงรุ่นของ ซูซูกิแวนแวน
ซูซูกิแวนแวน
ต้องเป็นรุ่น125นะเขาจะเป็นตะแกรงแบบนี้
แล้วพวกรูนี้มันใส่พอดีเหรอ เนี่ยพวกนี้
เขาทำมาพอดี
อ๋อทำมาพอดีเลย
มันดีตรงที่มันมัดของได้ ไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยเราออกทริปกับเพื่อนเที่ยว ไม่ช่วยได้เยอะครับ
ตรงไหนอีกตรงไหนอีก
ความเงายังคงเดิม ให้มันแมทกับตรงนี้
แมทกันแมทกันอันนี้
ซื้อมาเนี่ยเขาทำมาให้แล้ว
อ่าฮะ
ไม่ต้องเสียเยอะ
ตรงไหนอีกตรงไหนอีกของแต่งตรงไหนอีก
ก็จะมีตัวบอกเกียร์ก็ได้มา
พาไปดูหน่อยรอบคันรอบคัน ตัวนี้ตัวบอกเกียร์ ขออนุญาตขออนุญาต เปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมี เกจวัดบอกเกียร์นะครับเวลาเราเข้าเกียร์1เกียร์2เกียร์3มันก็จะขึ้นให้เราดูนะฮะ อันนี้ของแต่ง
หาเวลาขับแล้วไปเที่ยวประมาณนี้กูไม่ค่อยมีเวลาขับเลย
คอนเซ็ปต์ต่อไปคือต้องหาเวลาขับ
หาเวลาขับไม่ค่อยได้ขับเลยบางทีเดือนนึงขับครั้งหนึ่งอ่ะ
ไอ้ที่ไม่คุ้มไหมเนี่ย
แต่มันดีนะเวลาเราไม่ได้มาขับรถเดือน
มึงขับเดือนละครั้งไม่คุ้มไหมเนี่ย
แต่มันชื่นใจนะเพื่อน
ชื่นใจใช่ไหม
มันรู้สึกอิ่มอ่ะ ได้ขับรถดีๆสักคันหนึ่งที่เราชอบสวย
ใช่ใช่ใช่ภูมิใจภูมิใจจริง
ทำงานเหนื่อยๆมาดูรถมันก็ feel นึง รู้สึก
สวยจริงสวยจริง คือใครชอบอารมณ์แบบรถคลาสสิกเรโทรนะครับ ก็ มามองรุ่นนี้ได้นะครับ เป็น W800 นะครับ ค่ายคาวาซากิ ตอนแรกผมก็มอง SR 400 นะ แต่ SR 400 เขาก็มีมานานแล้วนะ แล้วก็ราคาแม่งก็ ใกล้ๆกัน แต่เครื่องยนต์เล็กกว่า ถ้าเพื่อนๆชอบเครื่องยนต์ไม่เกินพันนะครับ ประมาณ 800 ซีซีประมาณนี้นะครับ ถือว่าคันนี้ตอบโจทย์นะครับ ลอง search หาข้อมูลดูก่อนก็ได้นะครับ ใครที่ชอบรถคลาสสิกเรโทร รถเก่าๆนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นโฉมใหม่นะ โฉมเก่ามัน 650 เนาะ ใช่ไหม
ใช่ใช่
โฉมเก่ามี 650 ด้วย
ตัวนี้
คล้ายๆกันเลย
ตัวนี้เป็นตัว800เครื่อง 800
ตัวนี้ได้เครื่อง 800
ขับช้าก็ยังนิ่มขับเร็วก็นิ่มครับ นี่คือข้อดีของคันนี้แล้วก็ดูแลง่ายด้วย
ดูแลง่ายด้วย โอเค เบิร์ดขอบคุณมาก โหสามารีวิวให้ผมดูวันนี้สุดยอดเลยเพื่อนๆผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆใครที่ชอบรถแนวเรโทรคลาสสิกนะครับ ก็อย่าลืมลองแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า Kawasaki W800 นะครับ หน้าตาแบบนี้นะ เครื่องยนต์แบบนี้นะสมรรถนะรถประมาณนี้ โอเคครับ เบิร์ดขอดูกุญแจหน่อยดิเพื่อน
นี่ครับ
หน้าตาเป็นไงวะ
ไอ้นี่กุญแจสั่งทำนะ ไม่ใช่กุญแจแท้นะเนี่ย
อ้าวเหรอ
ใช่
ถ้าแท้เป็นไงอ่ะ
ของแท้เก็บไว้
<laughs> เก็บไว้สต็อก เดี๋ยวลองสตาร์ทให้เพื่อนๆผมดูหน่อย ขั้นตอนวิธีการสตาร์ทเป็นยังไงบ้าง อันดับแรก เสียบกุญแจเข้าก่อน
ปึ๊บ เปิดขึ้นมา
เว้ยไมล์วัดรอบ
ร้อยวันรอบตกแล้วก็ไฟดับ
ครับผม
ไฟนี้มันโชว์ขึ้นเป็นปกติอยู่แล้วครับ
อันนี้มันเป็นไฟอะไรน้ำมันเครื่องเหรอ
ใช่บอกเครื่องบอกเกียร์
อ๋อ เกียร์ว่าง
ครับเวลาสตาร์ทเครื่องมันจะดับ
แล้วไงต่อ
แล้วก็ อันนี้ผมปิดสวิตช์ไว้
อันนี้เป็นสวิตช์ off run
รับร้านครับ ช่วย save แบตได้ตรงนี้
โอเค แล้วก็กดสตาร์ท อ๋อ แค่นี้ใช่ไหมครับ โห เสียงนุ่มมากเลยอะ แม่งเท่ตรงนี้เลยเนี่ย เท่ตรงนี้แหละ เฮ้ยเบิร์ดกูขอลองหน่อยนะได้ปะ
ได้เลยเพื่อน
เฮียรถมึงแบบ
เฮ้ยจิระวังจิ
เฮ้ยอะไรวะ
เอาเป็นรอยนะเว้ยเพื่อน
โอ้โหเฮียไม่โดนเลยสัตว์โอ้โห
นาฬิกามึงถอดก่อนดีกว่าเพราะว่า
อันนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเป็นรถเป็นรอย
โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรโคตรห่วงเลยเพื่อนๆเหี้ย ต้องงี้เก็บนี่ก่อนถึงจะขับได้
เก็บก่อนเก็บก่อน
โอ้ ยอดสุดยอดสุดยอดนี่กูต้องถอดกางเกงถอดเสื้อได้ไหมอะ
ได้ก็ดีเพื่อนได้ก็ดี
ขอข้อมหน่อยขอข้อมหน่อย โอ้ยเหี้ยบุญตูดกูเลยว่ะ ยอดเลยสวยมาก W800 นะครับเพื่อนๆเป็นบุญก้นผมจริงๆนะเนี่ยเพื่อนผมไม่ลองคร่อมมอไซค์คันละ400,000นะครับ สุดจริงๆ ขอสตาร์ทฟังเสียงสักรอบนะ ไม่ว่ากันนะ ขออนุญาตเจ้าของก่อนเมื่อกี้มันสอนผมแล้ว ปึ๊บแล้วก็อันนี้เปิดมานี่ใช่ไหมแล้วกดนี่ ว่า ขอลองสักรอบนะ
ได้เลยเพื่อน
กำคาร์ดก่อนกำคาร์ดก่อน ยกล้อ ยืนบนเบาะได้ไหม ยืนบนเบาะได้ไหม
ได้กูให้มึงยกล้อได้เลยทีหนึ่งอ่ะ
โอ้โหไม่เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวล้ม แต่กูไม่มีตังค์ใช้มึงนะเนี่ย โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกันนะครับกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับกด Subscribe พวกเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวรถให้เพื่อนๆชมกันต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย